ฉันเป็นคนแรก ว้าวไอศครีมหลายกระป๋องเลย นี่เค้กตาเธอหมดแล้ว ฉันรู้สึกเวียนหัว ทำไมมันถึงไปชี้ตรงนั้นนะ โอ้ไม่นะ รู้สึกเหมือนฉันกำลังถูกลงโทษพริกมันเผ็ดมากเลยนะ ฉันคงรับรสชาติเค้กไม่ได้ด้วยซ้ำ ใช่เค้กของเธอดูอันตรายมากเพราะพริก แต่ไอศครีมของฉันมันเหมาะกับการตกแต่งหน้าเค้กมาก มันจะทำให้เค้กสวยงามมีสีสันสดใสและยังอร่อยอีกด้วย และฉันยังรู้วิธีทำให้เค้กก้อนนี้มันดีขึ้นไปอีก ฉันทำเค้กบนเค้กอีกที ฉันแค่ต้องเอาไอศครีมออกมาจากถัง มันจะเจ๋งมากถ้าฉันให้เค้กสูงขึ้น ด้วยไอศครีมพวกนี้ ว้าว สูงมากเลย และอย่าลืมมันอร่อยเหาะไปเลย ตอนนี้ฉันจะลองสักชิ้น เดาได้เลยว่ามันต้องเยี่ยมมาก อืม นี่มันเจ๋งมาก อย่างที่ฉันคิดเลย อร่อยเลย เคสบางทีเราอาจจะอยากลองบ้างใช่ไหม แน่นอนอยากสิ ไม่ล่ะ เธอไม่ได้ลองหรอก แต่เธอต้องการเค้กของฉันไปทำไมเมื่อเธอมีเค้กเผ็ดสุดเผ็ดร้อนของเธอรออยู่ กินสิ หวังว่าฉันจะไม่พ่นไฟออกมาในคำแรกนะ อวยพรฉันด้วย โอ้ไม่นะ ปากของฉันกำลังไหม้นี่มันน่ากลัวมาก ฉันไม่ยอมกินคำต่อไปแน่ๆ นี่มันทรมานกันชัดๆอ๋อเหรอ งั้นเธอต้องเจอกับวงล้อแห่งการลงทัณฑ์มาดูกันว่าเธอจะถูกลงโทษแบบไหนซอสพริกตาบาสโก มันจะทำให้เค้กของเธอเผ็ดขึ้นไปอีก มาฉีดลงไปเลย เธอกำลังทำอะไรนะ หยุดนะ จากสีฟ้ามันกลายเป็นสีแดงเลย นี่มันสยองสุดๆ ปากฉันต้องไหม้แน่ ถ้าไฟไหม้ที่นี่ก็เป็นเพราะเธอทอม ฉันไม่รู้สึกถึงปากของตัวเองเลย อ่าฮะเธอมีคนออกมาจากหูด้วย อ๋อ ฉันว่าฉันกำลังจะบิน ไปไหน เธอต้องกลับมากินเค้กให้หมดนะ ดูเหมือนว่าครั้งนี้เราต้องหยุดวงล้อด้วยตัวเอง แต่ต้องปิดตาก่อน นี่มันอะไรกัน มายองเนสกับแตงกวาดอง แล้วฉันทำยังไงทำสลัดเหรอ ใช่แล้วแหละ ส่วนฉันต้องโชคดีแน่นอน ขอให้ฉันได้อะไรอร่อยๆ ไม่ยุติธรรมเลย มาหมุนอีกรอบเถอะ ทุกอย่างยุติธรรม ถ้าเธอขี้โกง เธอต้องเจอกับวงล้อแห่งการลงทัณฑ์ และช็อกโกแลตของฉันอยู่ไหนล่ะ ฉันรักนูเทลล่าและช็อกโกแลตแท่ง ส่วนฉันต้องทำเบอร์เกอร์ที่อ้วนที่สุด นี่มันอ้วนมากเลย ฉันต้องน้ำหนักขึ้นแน่ มันมีแต่ไขมัน แต่นูเทลล่ามันเยี่ยมมาก ฉันอยากกินมันตลอดเวลา แล้วฉันจะบีบมายองเนสลงไปบนเค้กได้ยังไง มันข้นมาก
What? Oh.
ฉันมีความคิดดีๆแล้ว นูเทลล่าของฉันมันก็ข้นเหมือนกัน ดังนั้นฉันจะใช้มันเหมือนซีเมนต์ฉาบลงไปบนเค้กแบบนี้ นี่ต้องเป็นซีเมนต์ที่อร่อยที่สุดในชีวิตฉันเลย
What? Okay.
จากนั้นก็ละเลงมันให้ทั่วด้วยลูกกลิ้ง
Awesome!
โอ้มันดูดีมาก ฉันก็อยากลองเหมือนกัน โอ้ฉันมีช็อกโกแลตอยู่บนหน้า
No!
เยี่ยมไปเลย อย่างน้อยฉันก็ได้กินอะไรอร่อยๆมายองเนสงงๆไม่ยอมมาสักที ออกมาสิ
La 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 no!
ในที่สุด แต่มันดูไม่น่ากินเลย มีอะไรแปลกๆกับเค้กของฉัน โอ้เพราะมันยังไม่เรียบดี ฉันต้องเช็คอีกรอบ งั้นในระหว่างนั้นฉันใช้ลูกกลิ้งมาเกลี่ยมายองเนสให้ทั่ว ฉันรู้แล้วว่ามีบางอย่างไม่ถูก ฉันต้องแก้ไขมันนิดหน่อยชั้นบน
Awesome! Oh, really?
นี่นี่มันอะไรกัน มันคือมายองเนสเหรอ
Hey!
เฮ้ฉันรู้ว่าเธอเป็นคนทำเธอทำเค้กฉันพังหมดเลย
Uh-oh.
นี่ เธอเหลามาใส่มือฉันทำไมเธอจะได้เลิกกวนฉันสักที ช่วยฉันออกไปหน่อย
Oh no!
ฉันไม่มีเวลามากนะ ฉันต้องใส่ช็อกโกแลตแท่งลงไปบนเค้ก นี่ไง ตอนนี้มันดูเจ๋งมาก มันออกมาสมบูรณ์แบบ แล้วฉันใส่แตงกวาดองลงไปได้ไง จริงๆมันยากมากเลยโดยเฉพาะตอนที่มือเธอติดอยู่ในโหล ดูเค้กของฉันก่อนสิ มันใหญ่มากยังมีช็อกโกแลตเต็มไปหมดเลย ฉันอยากกินบ้าง อย่างน้อยก็ให้ฉันลองบ้างสิ เดี๋ยวฉันแบ่งเค้กของฉันให้นะ ของเธอเหรอ มันดูน่าขยะแขยง ไม่มีทาง ช็อกโกแลตมหัศจรรย์นี้เป็นของฉันคนเดียว อร่อยจัง พวกเธอต้องลองทำที่บ้านด้วยนะ มันอร่อยจนฉันบรรยายไม่ถูกเลย
Oh no!
ฉันต้องลองของฉัน
You gross!
ฉันไม่ได้ดีใจกับมันเท่าไหร่อ่ะ ฮ่าฮ่าเธอน่าจะได้เห็นหน้าตัวเอง เค้กของฉันมันสยองมาก แล้วรอบนี้ฉันจะได้อะไรนะ ว้าวสายไหม เยี่ยม หวังว่าฉันได้อะไรอร่อยเหมือนกัน
What? Oh.
นี่มันแค่เทียนจิ๋วๆ แล้วเธอก็ต้องกินเทียนนั่นด้วย มันคงตลกมากเลยที่ได้ดู ส่วนฉันจะกินสายไหมของฉัน แต่ก่อนอื่นฉันอยากเล่นกับมันก่อน ถ้ามันทำเป็นหนวดได้ด้วย ไม่ใช่แค่หนวดนะ เป็นเขาได้ด้วย ใช่ ตอนนี้ฉันคือโจรสลัด สายไหมนี่เจ๋งไปเลย อร่อยสุดๆ และที่สำคัญก็สนุกด้วย เห็นด้วย ฉันจะกินมันด้วย หวังว่าเธอไม่ว่านะ มันอร่อยมาก อร่อยเหรอ
Awesome!
นี่ เอาสายไหมของฉันขึ้นมานะ
What? Hey!
ฉันไม่ยอมให้เธอแตะมันอีกแล้ว เอาล่ะ ฉันตกแต่งเค้กดีกว่า ฉันจะทำให้แน่ใจว่าฉันตกแต่งมันทั่วเค้ก นี่ดูสิ ฉันทำสัตว์น่ารักน่ารักจากสายไหมได้ด้วยละ มีทั้งกระต่ายและก็เป็ด พวกมันดูดีมากบนเค้กของฉัน ตอนนี้ก็ถึงเวลาลองแล้ว โอ้อร่อยมาก อย่างที่คิดเลย เค้กกระเทียมก็เจ๋งเหมือนกัน แต่ฉันจะกินมันยังไงดี ฉันคงต้องจุดไฟมั้ง แค่นั้นมันออกมาสวยแน่ๆ เห็นด้วย เค้กออกมาเจ๋งมาก ตอนนี้ก็ถึงเวลาจุดเทียน ยิ่งทำให้เจ๋งขึ้นไปอีก และตอนนี้ก็ถึงเวลาเป่าเทียน ตลกอะไร ดูสิสัญญาณเตือนไฟไหม้ดัง เป็นเพราะเธอ ตอนนี้เธอทุกคนจะเปียกหมดเลย ฉันจะทำยังไงดี น้ำโง่ ทั้งหมดเป็นเพราะเธอ
Oh no!
ยังดีนะที่เค้กไม่เสียหายเท่าไหร่ ฉันยังพูดแบบเดียวกันไม่ได้ แต่มันดูน่าอร่อยสุดๆ
Awesome!
ถึงเวลาฉันเล่าของฉันเหมือนกัน ใช่ฉันก็สนุกดี แต่เค้กนี่อร่อยสุดๆเลย ฉันมีความสุขจัง
Yeah!
ว้าว บาบาร่าเธอโชคดีมากได้ป๊อปคอร์นเป็นถ้วยเลย นิกไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่เขาก็ไม่ได้อารมณ์เสียนะ จูลี่ไม่มีโชคเลย เธอได้แค่เม็ดเดียวเอง จูลี่เธอเริ่มเลย ฉันมีความคิดดีๆแล้ว ที่เหนียวผมของฉันอยู่ไหน นี่แหละที่ฉันต้องการ ทั้งเร็วทั้งอร่อย เจ๋ง ฉันเป็นคนถัดไป ฉันจะทำป๊อปคอร์นอย่างรวดเร็วโว้นิกเธอไม่บอกฉันเลยว่าเธอเป็นพ่อครัว เตรียมจดสูตรไว้เลย เราจะเอากระทะมา แล้วก็ใส่เม็ดข้าวโพดลงไป รอแค่ไม่กี่นาที แล้วก็กินได้ ว้าวมันระเบิดสาวๆหลับแล้วอ้าว้าวนิกนี่เป็นสูตรที่ปังระเบิดมาก ฉันมีวิธีดีๆในการทำป๊อปคอร์นแล้ว ผสมซอสพริกตาบาสโกกับโคลา แล้วก็เอาให้เพื่อนรักของเธอดื่ม นี่มันอะไรกัน โอ้รสชาติอะไรเนี่ย เออ นี่แหละที่ฉันต้องการ ขอบคุณนะนิก เผ็ดเผ็ดว้าว ดูสิบาบาร่าและนิกได้เยลลี่ลูกตาเยอะขนาดไหน แต่จูลี่ได้แค่เดียวเองฮ่าขี้แพ้ นี่ถ้าเธอยังไม่สังเกต แต่จูลี่ไม่มีอารมณ์เล่นนะ เอานี่ไป อย่ามาเหยียบกับฉัน ทำไมต้องใช้กำลังด้วยล่ะ ตอนนี้ฉันจะเอาคืนบ้าง นิกเธอกำลังทำอะไรนะบีบซอสมะเขือเทศใส่ตาได้ไง อีขยะแขยง จูลี่ ถ้าเธอต้องการเธอกินตาของฉันได้นะ อะไร นี่มันตาของจริงเหรอ ใช่เอาไปสิ เอาออกไปจากทางฉันนะ แต่ว่าระวังนะ เธอกินตานิกไปแล้ว ไม่จริงนะขยะแขยง เดี๋ยวฉันช่วยเอง อืม ฉันชอบกาแฟเช้าๆจัง นี่มันอะไรน่ะ ลูกตาอ้า พวกเธอนี่ตลกจัง ตอนนี้ก็ตาฉันบ้าง อืม อร่อยจัง ให้ฉันกินตลอดไปยังได้เลย หวานน่ากินมาก โว้วเร็วมาก ตาฉันแล้ว เปิดโหมดเทอร์โบ อร่อย โว้นิก นายกินได้เร็วมาก นายจะแบ่งให้สาวไหม พวกเธอหิวมาก แค่อันเดียวก็ได้ นะ ไม่นี่เป็นของฉัน นิกนายกินเยลลี่ลูกตาครั้งเดียวหมดเลยไม่ได้นะ สายกันไปแล้ว ตอนนี้นายเห็นทุกอย่างรอบตัวฉันเลย อีฉันกินทั้งหมดไม่ไหวนะ เอามันออกไปจากฉันที แค่อันเดียวเอง ฉันทำได้ อืมนี่มันอะไรอ่ะ พวกเธอต้องสติหน่อย พวกเธอทำได้ เดี๋ยวฉันเริ่มก่อน บาบาร่า นั่นมันเมล็ดพันธุ์ เธอไม่ควรกินมันนะ เธอควรปลูกมันต่างหาก คอยดูนะ บาบาร่าระวังหน่อย เธอโยนดินมาใส่พวกเรา ตอนนี้ฉันจะปลูกมัน โต
Come on!
ทำไมมันไม่งอกออกมา บาบาร่าเธอต้องรอสักนิด ให้เวลามันโตสักหน่อย เดี๋ยวฉันเริ่มก่อน ฉันต้องรีบกินเร็วๆจะได้ไม่รู้สึกถึงรสชาติ อีเหม็นเขียวสุดๆ ฉันต้องการกำจัดรสชาติของมันด่วน นี่แหละที่ฉันต้องการ ขอยืมหน่อย ฉันต้องรดน้ำต้นไม้ด้วย โตสิ แผ่นดินไหวหลบแล้ว ไม่ต้องห่วงมันก็แค่ต้นไม้ของบาบาร่ากำลังโตน่ะ ตอนนี้บาบาร่าก็มีต้นบรอกโคลีของตัวเอง ฮ่าฮ่าฮ่า
Oh no!
แย่ที่สุด ฉันเกลียดบรอกโคลี จะอ้วก บาบาร่าเธอควรไปล้างหน้าก่อนนะ ส่วนเธอก็ควรกินบรอกโคลีได้แล้ว อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่บรอกโคลี แต่ฉันมีความคิดดีๆที่จะกำจัดมันแล้ว ดูสิ มนุษย์ต่างดาว จูลี่ เธอรู้ใช่ไหม ถ้าคนโกหกต้องถูกลงโทษในตอนจบนะ และนิกกำลังรอลงโทษเธออยู่ อืม มันอร่อยมาก งั้นก็กินอีกสิ ไม่ น่าขยะแขยง ครั้งหน้าเธอจะได้ไม่โยนทิ้งอีกไง ว้าว เฟรนช์ฟราย ทุกคนดูมีความสุขมาก และมันอร่อยสุดๆ แต่เดี๋ยวก่อนจูลี่ไม่โชคดีเท่าไหร่ เธอได้แค่ชิ้นเล็กๆชิ้นเดียวเอง หืม มันอร่อยมาก แต่มันเล็กนิดเดียวเอง ฉันอยากกินอีก ตอนนี้ก็ตาฉัน บาบาร่าขอฉันด้วยนะ อะไร แค่อันเดียวเอง
Could you please?
แน่นอน เอาไปสิ ฮะ เธอเชื่อจริงๆเหรอ เดี๋ยวก่อนเถอะ ฉันจะเอาคืนบ้าง จูลี่กำลังจะทำซอสมะเขือเทศเผ็ดๆให้บาบาร่า ใจร้ายสุดๆ มาดูกันสิว่าเธอจะกินเผ็ดได้ขนาดไหน ใส่พริกลงไปเลย ใส่ลงไปเยอะๆ ชิมซอสมะเขือเทศหน่อย ฉันชอบกินซอสมะเขือเทศ อ้าเผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งร้อน ระวังหน่อยสิ เธอสมควรได้รับมันแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า บาบาร่าเธอต้องกินน้ำด่วน แต่ไม่ใช่ซอสมะเขือเทศ เขายังชั่ว ไม่เป็นไร ฉันมีซอสเหลือเฟือ นิกดูเฟรนช์ฟรายของนายก่อน หรือมันจะไม่เหลือแล้ว อะไรกัน อืมอร่อยมาก ขอบคุณนะนิก เธอกินเฟรนช์ฟรายของฉันหมดเลยอ่ะ เอานี่ไป ฮ่าฮ่าฮ่านิกอย่าอารมณ์เสียไปเลย ว้าวพริงเกิลกระป๋องใหญ่ และนิกก็โชคดีมาก ส่วนบาบาร่าได้มาเป็นพีระมิดเลย เยี่ยมมาก แต่จูลี่ได้แค่ชิ้นเดียวเอง แถมยังชิ้นเล็กสุดๆ ฉันแก้ไขมันได้
Okay.
เอาล่ะนี่ดีขึ้นเยอะเลย อืม อร่อยจัง นิกแล้วนายรออะไรอยู่ล่ะ ตานายแล้ว อะไร มันเปิดไม่ออก ระวังอย่าทำฟันหักนะ ดูเหมือนว่านายจะไม่ได้กินพริงเกิลแล้ว ไม่ต้อง ฉันมีเลื่อย อย่าหั่นแล้วนะ หั่นลงไปอีก ก็จะเปิดกระป๋องได้แล้ว นิกนายคือช่างตัวจริงเลย ดูสิ นิกอ้าปากกว้างๆ และขนมก็ตกลงมาเข้าปากเลย ในที่สุด อืม อร่อย ระวังนะ นิกหลบ โอ้ ฮ่าฮ่านิกไม่เป็นอะไรหรอก ฉันจะกินมันฝรั่งทอดกรอบแสนอร่อยของฉันบ้าง ระวังหน่อยเธอยังกระป๋องไปที่ไหนนะ นั่นเจ็บนะ อืม อร่อยจัง ฉันพลาดอะไรไป นิกเธอควรจะหลบอยู่ใต้โต๊ะดีกว่า บาบาร่ากำลังทิ้งระเบิด จูลี่หลบเร็ว ฉันไม่พลาดอีกแล้ว ว้าวเธอรับมือได้ดีมาก แต่นิกไม่เลย
What?
ระวังเรากำลังมีการก่อสร้างบาบาร่าจับตัวของเธอไว้ดีๆอ้า ฮ่าฮ่าฮ่ามันได้ผล นี่มันเกิดอะไรขึ้น จูลี่ไม่มีโชคอีกแล้วเธอได้แค่อันเดียวเอง
No!
ต่างจากนิกเขาได้จานสกิทเทิลส่วนบาบาร่าได้ครบทุกสิ่งเลย แค่อันเดียวเองแถมยังเล็กด้วยฮ่าฮ่าฮ่าเงียบฉันมีความคิดดีๆแล้ว
What? Come on!
จูลี่ฉันไม่แน่ใจว่ามันจะได้ผลนะแต่ลองดูก็ไม่เสียหาย ว้าวมันเจ๋งมากเลย ดีขึ้นเยอะเลย ว้าว อืม อร่อยจังเยี่ยมไปเลยให้ฉันกินสกิทเทิลตลอดไปก็ยังได้ว้าวเจ๋งมาก นิกตาเธอแล้ว ดูสิว่าฉันทำอะไรได้ว้าวเธอมีแต่เรื่องให้น่าทึ่ง แต่เธอต้องไปฝึกเพิ่มอีกหน่อยนะ แต่ฉันรู้ว่าเคยมีสกิทเทิลเยอะอยู่ นิกฉันว่าบาบาร่าไม่ถูกใจความคิดนี้นะ เธอไม่เห็นสักหน่อยเอามือออกไป ทั้งหมดนี่คือของฉันฉันจะเริ่มด้วยรสสีไหนดีนะ อันนี้หรืออันนี้
No.
ไม่อะฉันอยากได้อันนี้
What?
ฉันเลือกไม่ได้เลยมันยากมาก นึกออกแล้ว อะไรนะ ลอตเตอรี่ไงมันจะช่วยให้ฉันเลือกสีได้ มาเปิดกัน ออกมา นี่แหละที่ฉันต้องการ ฉันจะเริ่มด้วยสีเขียว อืมอร่อยจังฉันชอบสกิทเทิล ฉันอยากลองทุกสีเลยในครั้งเดียว อร่อยจัง ฉันสงสัยจังว่าอะไรอยู่ข้างใน นี่มันอะไรนะ ว้าว ว้าวมันคือลูกกวาดยักษ์สกิทเทิล ว้าวมันใหญ่มากและนั่นต้องอร่อยสุดๆเรื่องจริงมันอร่อยมากว้าวแถมยังมีสไปซ์ข้างในด้วยสาวๆเตรียมมือของพวกเธอให้พร้อมมันมีพอสำหรับทุกคนเลย ว้าวทวิกซ์มันอร่อยมาก
What? Okay.
พวกเขาเราไม่ไหวแล้วที่จะเริ่ม challenge ฉันเป็นคนแรก ระวังหน่อย ฉันมีความคิดดีๆแล้ว โอ้ยเดี๋ยวก่อน จูลี่ระวังด้วยเธอจะตัดทุกอย่างขาดนะ เสร็จแล้ว
What?
อ๋อ อืม อร่อยจัง ให้ฉันกินตลอดไปยังได้เลย จูลี่ เธอสกปรกมากต้องไปอาบน้ำแล้วล่ะ ฉันคือคนต่อไป ว้าว เธอจัดการที่หอกได้เร็วมาก เยี่ยม อืม อร่อยจัง แต่มีบางอย่างขาดไป
What?
นมอุ่นๆนี่แหละที่ฉันต้องการ โอ๊ย เจ็บนะ
Uh-oh.
ว้าวนั่นมันเครื่องดื่มช็อกโกแลต เข้ากันสุดๆ ตอนนี้ก็ฉัน ว้าวเธอมีกำแพงที่ทำมาจากทวิกส์และฉันจะพังมันลงและสร้างอย่างอื่น เครื่องมือของฉันอยู่ไหนนูเทลล่านี่สิ่งที่ฉันต้องการ อย่างนี้เลย ฉันจะสร้างตึกสูงเสียดฟ้าจากทวิกส์ นิกเธอไม่ควรปล่อยสาวๆกับทวิกส์ของเธอนะ เอ้ยเกิดอะไรขึ้น ไม่นะ เสียใจด้วยนะนิก ไม่เป็นไร ฉันใส่หมวกอยู่ ฉันคิดว่าฉันเอาทั้งหมดนี้เลย และก็กดสั่ง
What?
โอ้มีคนมาเคาะประตูแล้ว น่าจะเป็นของมาส่งละ ของมาส่งแล้วจ้าขอเป็นวันที่ดีนะ โห ใหญ่มากเลย เอาล่ะ มาทำงานกันเลย ใช่ เราต้องเอาซากเตียงเก่านี่ออกก่อน
What?
เออ ต้องการความช่วยเหลือไหมงั้นก็ ฉันทำได้สบายมาก ส่วนฉันจัดการขยะ เราต้องเอามันออกให้หมด โอ้ ไม่นะ
Okay.
ฉันจะตอกตะปูตัวนี้ด้วย อีกไม่กี่รูก็เรียบร้อย งานนี้เสร็จแล้วอ๋อเกิดอะไรขึ้นกับชุดของฉันเนี่ย ชุดสีชมพูแสนสวยของฉัน ฉันชอบสีส้ม สีโปรดของฉันคือสีฟ้า และแน่นอนทาด้วยผนังสีฟ้าเลย มันจะสวยงามมาก ฉันทาทับสีเก่าให้หมดเลย เยี่ยมไปเลย สวยงามมาก แล้วก็หมดหน้าที่ของสีแล้ว สวยจัง เออในนี้ยังเขียวไม่พอ ฉันชอบกำแพงสีเขียว ฉันอยากให้มันสว่างมากกว่านี้ เออ มันเจ๋งมากเลย ดีขึ้นเยอะเลย อ๋อทำไมทำแบบนั้นเนี่ย แน่นอนว่าฉันชอบสีชมพู ฉันต้องตกแต่งผนังสักหน่อย ผ้ากำมะหยี่สวยขึ้นเยอะเลย
Awesome!
ฉันจะแปรงมันเล็กน้อย แบบนี้มันจะได้นุ่มและก็เรียบขึ้นด้วย
What?
โอ้อะไรหยดใส่ฉันเนี่ย
Aha!
โอ้สีส้มสวยงามมาก เยี่ยมไปเลยสาวๆเราเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วล่ะ เฮ้ยได้เวลานอนแล้ว โอ๊ยแข็งจังเลยฉันนี่มึนเลยเนอะ โอ๊ยฉันก็ทำยังไงดี ฉันนึกอะไรออกแล้วล่ะ ฉันต้องวอร์มก่อนนิดหน่อย แล้วก็ไม้เทนนิส แล้วใครเอากับฉันบ้างล่ะ เธอกำลังทำอะไรนะ เธอช่วยโยนหมอนให้ฉันหน่อยได้ไหม เออทำไมจะไม่ล่ะ ฉันรู้อยู่แล้วว่าเธอต้องทำยังไงสร้างหมอนใบนี้มา
Hey!
รับนะ เยี่ยมเลย ขอบใจมากนะใช่เลย แบบนั้นที่ฉันต้องการ และอีกอันนึง โอ้ เออไม่นะหนังสือกระจายหมดเลย ไม่น่าจะดีนะ มันคืออะไรอ่ะ อ๋อนี่คือหนังสือเรียนชีวะของฉัน เออฉันขอโทษ จริงๆนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจ งั้นทำไม่เรื่องดีกว่า แล้วก็เดินผ่านไปเฉยๆ โอ้แล้วนี่กล่องอะไรเนี่ย ของฉันงั้นเหรอ น่าสนใจจังเลย ฉันอยากเปิดมัน แต่ก่อนอื่นฉันจะวางไว้บนเตียง จะได้ไม่มีใครเห็น ต้องมีบางอย่างที่น่าสนใจมากแน่ๆ โอ้เจ๋งเลย ฉันชอบบาสเกตบอล ฟุตบอลและกีฬาทุกอย่างเลย อืมฉันตกแต่งห้องสุดสบายของฉันได้อะไรอีกดีนะ โอ้ใช่แล้ว ได้ธงนี่ไง สวยมาก แล้วก็ดัมเบลด้วย ฉันจะเป็นยังไงถ้าไม่มีมันล่ะ ฉันนึกอะไรบางอย่างออกได้แล้ว ฉันจะเจาะตะขอแล้วก็วางดัมเบลตัวโปรดของฉันไว้ตรงนี้ ใช่ ฉันเป็นคนที่แข็งแรง มันเจ๋งดีนะพอเธอตกแต่งห้องแล้ว ฉันก็อยากทำเหมือนกัน แล้วอะไรอยู่ในกล่องสีฟ้าของฉันนะ ใช่ ฉันวางหนังสือสุดเจ๋ง ใช่เลย ฉันจะวางหนังสือเรียนเกี่ยวกับศิลปะ แล้วก็ดาราศาสตร์ แล้วก็ภาษาญี่ปุ่นไว้ด้วย และฉันจะติดหลอดไฟด้วย ไม่อย่างนั้นฉันจะอ่านหนังสือได้ยังไงล่ะ ฉันไม่ชอบอ่านหนังสือในที่มืดนะ เพราะมันปวดตา โอ้แล้วก็ของเล่นโปรดของฉันตุ๊กตาสติช และต้องมีหมอนด้วยนะ และเราต้องมีแผนที่สำหรับวิชาภูมิศาสตร์ด้วย ฉันจะติดมันไว้ตรงนี้ โอ้สุดยอดเลย น่าอยู่มาก ตอนนี้ก็นอนได้แล้ว
What?
ฉันก็ต้องเพิ่มความสวยความงามเหมือนกัน แล้วกล่องสีชมพูของฉันล่ะ แน่นอนห้องนี้ยังมีการตกแต่งไม่พอ และฉันจะเป่าลูกโป่งตุ๊กตาตูนโอ๊ยฉันหมดอากาศแล้ว ฉันจะลองอีกครั้ง โอ๊ยฉันหายใจไม่ออกอะ
What?
นี่เธอกำลังทำอะไรนะ ในที่สุดฉันก็เป่านกฟลามิงโก้สีชมพูของฉันได้ และก็ หมอนสีชมพูของฉันด้วย มันจะเจ๋งมากเลย และฉันมีอะไรอีกนะ อ๋อไฟรูปผีเสื้อ ฉันรักของสวยๆงามๆ ฉันจะแปะกระดาษรูปหัวใจด้วยโรแมนติกจัง ตอนนี้มันสวยขึ้นเยอะเลย
Hooray!
จริงด้วยเธอทำได้ดีมาก อะไรอยู่ในกล่องสีเขียวของฉันนะ โอ้ ฉันจะเอาตะแกรงนี้มาแล้วก็ติดรูปสวยๆเลย ฉันคิดว่าโครงกระดูกต้องเข้ากับการตกแต่งของฉันแน่นอน สุดยอด ฉันจะแขวนมันไว้ตรงนี้ แถมฉันยังมีชั้นวางอีกด้วย โคมไฟลาวาสุดเจ๋ง แล้วก็หมอนสีเขียวเข้ม อืมฉันรู้สึกอยากกินอะไรสักอย่าง ฉันเลือกแล้ว ฉันจะสั่งแมคโดนัลล์ ฉันจะสั่งของอร่อยๆเลย
Yummy.
โอ้เขามาส่งแล้วล่ะ เยี่ยมเลย สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย เยี่ยมเลยในที่สุดฉันจะได้กินแล้ว มีอะไรบ้างนะ โอ้พายไส้เชอรี่ มันอร่อยมากๆ ตอนนี้ฉันจะกินแก สีเขียวสำหรับฉันนะ เอามาเร็วๆเลย
Come on!
เยี่ยม โอ้เซ็งจังเลย ช่างเถอะ มันดีกว่ามีอะไรอีกบ้าง แฮมเบอร์เกอร์ในกล่องสีฟ้า ฉันอยากกินมัน
What?
สำหรับฉัน สีฟ้าของฉันนะ perfect เลย ขนมปังกับสลัดที่ฉันชอบ ไปกันเถอะ นี่รถฉันล่ะ โอ้มีเบอร์เกอร์อีกอัน เยี่ยมเลย ฉันจะแกะมันอย่างเงียบๆ เพื่อจะได้ไม่มีใครเห็น
Oh no!
โอ้ไม่นะ เออของอร่อย ฉันกำลังหิวอยู่พอดีเลยอืมยังมีอะไรเหลืออีกไหมนะ ของที่ฉันสั่งมาหมดแล้วอะ
What?
นี่ไง โอ้ไหนลองขยับออกมาสิ โอ้นี่ไง เออฉันได้กินอะไรอะซอสงั้นเหรอ
Okay.
มันไม่ใช่ของที่อร่อยที่สุดในโลก แต่ฉันจะลองดู อืม ตอนนี้ฉันควรทำยังไงดีเนี่ย มันก็ไม่เป็นไร กินก็ได้ อืม ไม่ใช่อันนี้ อันนี้ก็ไม่ใช่ โอ้มันคืออะไรเนี่ย โทรศัพท์แบตหมดแล้วอะแล้วฉันจะทำยังไงล่ะทีเนี้ยน่าเบื่อ สงสัยต้องว่าสาวๆกำลังทำอะไรอยู่ โอ้พวกเขาเล่นโทรศัพท์กันหมดเลยอะฮะฉันนึกอะไรบางอย่างได้แล้ว มาลองดูในกล่องสีเขียวของฉันดีกว่า เออใช่ นี่สิที่ฉันเข้าใจได้ ของให้ความบันเทิง ทีวีสุดเจ๋ง ใช่ มันเกือบจะไม่พอดีกับห้องของฉันแน่แต่ก็วางไว้ตรงนี้แหละ แล้วก็ PlayStation ของฉันด้วย และตอนนี้ฉันจะได้เล่นเกม นี่สาวๆ ใครอยากเล่นกับฉันบ้าง ฉันมี PlayStation นะ
Come on! Okay!
เออใช่ ฉันเอาด้วย สุดยอด มาสนุกกันเถอะ เอานี่ไปเลยสำหรับเกม เยี่ยม จะเล่นอะไรกันดีนะ ฉันจะเอาชนะเธอ
What?
ไม่ ฉันจะเอาชนะเธอ นี่เกิดอะไรขึ้นตรงนั้นน่ะ โอ้ฉันก็อยากเล่นเหมือนกัน งั้นไปด้วยกันเลย มาดูดีกว่ามีอะไรกันบ้าง ไงสาวๆ นี่ โอ้น่ารำคาญจังเลยแต่คนทำยังไงกันดีนะโอ้มีไอเดียแล้วเธอหมายความว่าไง ได้ของที่ฉันมีสิ เจ้าสีชมพู แต่ยังไม่ใช่ทั้งหมดนะสำหรับเราสองคน ฉันมีแว่นตา วี อาร์ ด้วย แล้วก็รีโมทพิเศษ ตอนนี้เราจะได้สนุกสุดเหวี่ยงกันเลย คอยดูเธออยากเล่น Minecraft กับฉันไหม
Come on!
เอาสิ สุดยอดเลย
Let's
มันจะสนุกกว่าการเล่น PlayStation แน่นอน งั้นก็ไปกันเลย เอาจอยสติ๊กนี่ไป แล้วก็มาสนุกกันให้เต็มที่เลย
What?
ว้าว ดูนั่นสิ
Awesome!
นี่พวกเขากำลังเล่น วี อาร์ ใน Minecraft งั้นเหรอ ว้าว ไปกันเลย ไงสาวๆ เออ ไง อะไร โอ้มากวนเราทำไมเนี่ย เรากำลังยุ่งนะ โอ้ น่ารำคาญจริงๆ พวกเขาไม่ให้เราเล่นนะโอ้พวกขี้งก